ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมคลิปนี้นะครับพี่ก็จะพามารับเพชรฟรีๆ500 เพชรเน้นๆเลยนะครับ500 เพชรเน้นแล้วก็รับเป็นท่าทางตัวนี้นะครับผมนี่เข้าชาร์จในรางวัลในกิจกรรม FFCS 2020 นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวพี่สอนรับฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนเพชรเนี่ยก็รับฟรีแน่นอนนะครับผมรับฟรีแน่นอนถาวรเอ้ยถาวรอะไรวะเกี่ยวอะไรกับถาวรวะเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวพี่พามารับเพชรกันไปฟรีแต่คลิปนี้พี่ก็มีเพชรแจกเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมกับทุกคลิปนั่นแหละนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปแจกรหัส Free Fire นั่นเองนะครับฉลองครบ 100,000 sub นะครับก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับผมมาโอเคนะครับเดี๋ยวพี่เริ่มแจกเพชรกันดีกว่านะครับเพชรที่คลิปที่ลงไปเมื่อวานเนาะอ่ะเรามาดูเลยนะครับผมอันนี้พี่ก็ซื้อบัตร Garena ไว้ที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะโอเคพี่ก็เอาลิงก์มาใส่ในเว็บ Random Comment เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ Random YouTube นะครับผมก็มีทั้งหมดเนี่ย1,025 คอมเมนต์เลยนะครับโคตรเยอะเลยนะครับผมก็ จะเอา4คนเท่านั้นนะครับเอา4คนเท่านั้นที่จะได้รับเพชรฟรีๆเดี๋ยวพี่เติมโชว์ให้ดูเลยนะครับผมมาโอเคใครที่อยากได้แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ดีๆเป็นชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมาโอเค3 2 1ไปครับผม คนแรกอ่ะโอเคคนแรกก็มาเลยนะครับเป็นน้อง
Name CH นะครับมีชื่อเฟซมี UID มีสิ่งที่อยากได้นะครับผมเขาบอกว่าขอน่าจะเอาไปซื้อบัตรสร้างห้องนะครับผมไปจัดไปนะครับน้องชายคนแรกเดี๋ยวพี่จัดการให้เลยนะครับผมมาคนแรกเปิดหัวเลยนะครับผมอ่ะโอเคเข้าสู่ระบบไปนะครับผมปึ๊บนะครับผมรหัสมานะครับผมปั๊บนี่แล้วก็ใส่ให้ดูเลยนะครับไปเลยไปแบบเร็วๆเลยนะครับ3 2 1ไปปึ๊บนี่นะครับผมก็แสดงยินดีกับน้องน้ำผิดตลอดนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับได้รับ68 diamond ฟรีนะครับผมมาโอเคไปต่อคนที่2ครับผมไปคนที่2ลุยนะครับผมคนที่2มานะครับคนที่2อ่ะโอเคเอาไปครับผมจัดให้มี UID มีชื่อเฟซนะครับแล้วก็น้องบอกว่าจะเอาไปซื้อเสื้อนะครับมาพี่ทำการเติมไปเลยไปครับผมอ้าวปึ๊บนี่ใส่นี่ไปเลยปึ๊บ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่ขอเข้าสู่ระบบก่อนนะครับได้แน่นอนนะพี่เติมให้แน่นอนนะครับปั๊บปั๊บนี่เป็นน้องนี้เลยนะครับผม โอเครหัสที่2มาครับไปลุยใส่ให้เลยครับปั๊บนี่กดยืนยันได้ปึ๊บ นี่ <coughs> นะครับน้องคนนี้ได้รับไปแล้ว68 diamond นะครับผมฟรีๆเลยนะครับใครอยากได้แบบนี้อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับไปต่อคนที่3ครับผมไป ปึ๊บคนที่3ไม่มีอะไรนะครับผม <laughs> ไม่ใส่ชื่อเฟซมาก็พลาดไปนะครับผมต้องมาให้ครบนะครับผมอันนี้ไม่มีชื่อเฟซนะครับโอ้โหน่าเสียดายอ่ะนะครับผมไปต่อครับผมไปต่อไปต่อไปต่อโอเคได้แล้วเป็นน้อง BGK นะครับมี UID แล้วก็มีชื่อเฟซแล้วก็สิ่งที่อยากได้นะครับอยากได้เพชรครับผมอยากได้เพชรเดี๋ยวพี่จะจัดให้เลยนะครับปึ๊บออกจากระบบแล้วก็ขอเข้าใหม่แป๊บนึงนะครับมาเข้าให้น้องคนนี้เลยนะครับคนที่3แล้วนะครับผมคนที่3แล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนแล้วกันถ้าไม่เห็นทางม้าลายวะ นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่พี่จัดการให้นะครับผมปั๊บเข้าสู่ระบบปั๊บนี่เป็นน้องแม็กไงนะครับผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับมาคนที่3เราจัดไปฮึบนี่แล้วก็ใส่ UID ไปครับผมแล้วก็กดยืนยันไปเลยปึ๊บนี่นะครับผมน้องแม็กไงก็ได้รับไปแล้ว68 diamond นะครับผมอ่ะโอเคเรามาดูคนสุดท้ายกันบ้างจะคือใครนะครับผมไปต่อครับผมปึ๊บไปสุ่มต่อปึ๊บอ้าว <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะครับผมไปต่อครับผมไปต่อไปต่อไปต่อคนนี้ไม่ได้นะครับคนนี้ไม่ได้นะครับผมไปต่อครับผมปึ๊บคนนี้อ่ะแค่นี้ก็ให้นะครับผมว่ามีครบนะครับเพราะว่ามี UID แล้วก็ชื่อเฟซมาจัดการให้ครับผมคนสุดท้ายคนที่4ครับผมนี่นะปึ๊บปึ๊บนี่แล้วก็ออกจากระบบตรงนี้ก่อนปั๊บนะครับผมปึ๊บนี่นะครับผมแล้วก็ใส่โค้ดไปนะครับปึ๊บใส่ UID ไปปั๊บแล้วก็เข้าสู่ระบบทำอะไรปั๊บนะครับผมปึ๊บ เข้าสู่ระบบไปปั๊บนี่เป็นน้องคนนี้เลยเป็นน้องบอสนะครับผมมาจัดการให้ครับผมปึ๊บเติมไปเลยนี่ปั๊บแล้วก็คุยกันไปเลยปึ๊บนี่นะครับผมน้องบอสก็รับไปแล้ว68 diamond ฟรีๆนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับผมมาโอเคแล้วก็แจกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ4คนผู้โชคดี
นะครับเราเข้ามาในเกมกันต่อดีกว่านะครับผมมาโอเค
Chegou a hora,
เรามาพูดถึงเรื่องการรับเพชรกันดีกว่านะครับผมนะก็แจกเพชรกันไปแล้วนะครับผมได้รับกันแบบ
solta o som.
สุดๆอะ <laughs> นะครับผมมาโอเคขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะมี GM โพสต์ไว้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนแอป AirPay นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็คือกิจกรรมแอป AirPay ร่วมกับ Free Fire นะครับผมจ่าย0 บาทรับ500เพชรฟรีๆเลยนะครับก็จ่าย0 บาทก็คือได้ฟรีนั่นแหละนะครับคือได้ฟรีนะครับแต่ว่าเราต้องกรอกโค้ดเนี่ย APDHAI 500นะครับในแอป AirPay นะครับกิจกรรมนี้นะครับมีถึงวันที่26หรือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวพี่สอนวิธีนะครับคือทำยังไงนะครับผมเรานำโค้ดนี้นะครับนี่เห็นไหม APDHAI 500นะครับมากรอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่สอนกรอกเลย ให้เข้ามาในแอป AirPay นะครับก่อนจะมีแอป AirPay เนี่ยเราต้องไปโหลดไปติดตั้งสมัครให้เสร็จเรียบร้อยนะครับใน YouTube มีสอนเยอะแยะนะครับก็กดเข้าไปดูนะครับสำหรับคนผู้ใช้ครั้งแรกนะครับผมจากนั้น พอสมัครเสร็จอะไรเรียบร้อยนะครับให้เราเข้ามาที่ตรงนี้1เลยนะครับเข้ามาที่ My Pocket นะครับนี่ตามรูปนี้เลยนะเห็นไหมนี่ตรงนี้ตรงเมาส์พี่นี่นะครับกดไป1ที่จากนั้นก็จะมี2รูปขั้นตอนที่2นะครับมี2รูปตรงนี้มีตัวของฉันแล้วก็คูปองเรากดไปที่คำว่าคูปองนะครับผมกดที่คูปอง1ครั้งเหลืองๆตรงนี้นะครับผมจากนั้นนะครับผมก็จะให้เราใส่โค้ดให้เราเนี่ยใส่โค้ดตัวนี้นะครับเห็นไหมนี่ APDHAI 500นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับพอใส่เข้าไปเสร็จกดคำว่าเพิ่มนะครับจะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็นคูปองคืนเงินนะครับตรงนี้นะพอขึ้นตรงนี้เสร็จนะครับเราก็ไปเติมนะครับเราก็ไปซื้อ เพชรในเกมนะครับซื้อเพชรใน เกมนะครับผมพอซื้อ
Chegou a hora, solta o som.
เพชรเสร็จนะครับผมซื้อเพชรเสร็จจำนวน5ใบเนี่ยนะครับขั้นต่ำ35 บาทเนี่ยนะครับเราจะได้เงินคืนนั่นเองนะครับ ย้ำว่าเราจะได้เงินคืนนั่นเองนะครับทั้งหมดเลยนะครับก็จ่าย0 บาทก็คือได้ละ500เพชรฟรีๆนะครับ500เพชรฟรีๆส่วนท่าทางนะครับผมท่าทางเข้าชาร์จท่าทางตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูแบบละเอียดเลยคลิปนี้เดี๋ยวพี่สอนแบบละเอียดเลยนะครับผมน้องไม่ต้องห่วง กลัวจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวพี่
Chegou a hora,
สอนแบบละเอียดจิ๊บๆไปเลยนะครับผมมาท่าทางก็คือท่าทางตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะ
solta o som.
ท่าทางตัวนี้เลยตรงไหนนะเดี๋ยวสักครู่นะครับผมนี่นะครับเป็นท่าทางตัวนี้นะครับเห็นไหม โคตรเท่นะครับผมเหมือนเราไปเคลียร์อะไรสักอย่างนะครับก็จะมีแจกฟรีนะครับในส่วนการไลฟ์สดนั่นเองนะครับการไลฟ์สดให้เราดูนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมการรับของฟรีนะครับจากนั้นเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตกิจกรรมกันดีกว่านะครับผมเราไปดูในเซิร์ฟไทยก่อนเลยว่ามีอะไรเข้ามาใหม่นะครับผมในนี้ก็ไม่น่ามีเนาะ เดี๋ยวพี่ขอกดรับตรงนี้ก่อนก็คือการ login นะครับผมในส่วนนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นมานานแล้วนะครับผมอันนี้ก็ในวันที่ 29 นะครับวันอาทิตย์ 29 บ่าย 2เป็นต้นไปนะครับรับชมการถ่ายทอดสดนะครับรับตัวนี้เห็นไหมท่าทางที่พี่บอกเมื่อกี้นะครับเห็นไหมไลฟ์สดตรงนี้นะครับผมนะ100,000 คนนะครับ200,000เฮ้ยอันนี้เดี๋ยวพี่เข้าไปดูก่อนนะครับเดี๋ยวภาพมันไม่เต็มนะครับภาพมันไม่เต็มต้องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับผม ก็จะอยู่ในเพจตรงนี้เลยนะครับผม Free Fire eSport Thailand นั่นเองนะครับอยู่ตรงไหนไม่รู้นะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่อธิบายไปแล้วแหละคลิปเมื่อวานนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับรับของฟรีก็เป็นปืนลูกซองแล้วก็ปืน XM8 นะครับให้เลือกอันใดอันหนึ่งนะไม่ได้2อันเลยนะครับผมเนาะเกมได้บอกไว้แล้วนะครับผมไม่เชื่อก็ <coughs> ไปฟังเกมได้เลยเนาะ <coughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับในส่วนร้านค้ามีอะไรเข้ามาใหม่นะครับก็มีอันนี้เลย Hyper Stream นะครับแฟชั่นสุดฮิตจากโลกแห่งอนาคตนะครับผมมาก็เป็นตู้สุ่ม8ครั้งนะครับเริ่มต้นที่9เพชรนั่นเองนะครับพี่มี4 5 6เพชรโอ้โหโคตรแจ่มนะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะเอาในส่วนอันนี้ออกแล้วกันนะครับผมแล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนเอาออกไปนะครับมาเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่านะครับผมมาครั้งแรกจะเป็นยังไงนะครับผมมา ไปลุยครั้งแรกได้เลยหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยต้องมาว่ะครั้งแรกต้องมาว่ะพี่ว่าต้องมาว่ะพี่ว่าต้องมาว่ะเฮ้ยมาดิ เรียบร้อยครับผมเกลือไปครับผมต่อครับผมอย่าหยุดอย่าหยุดฝัน อย่าหยุดฝันอย่าหยุดฝันอย่าโอ้โหได้นี่มาไม่เป็นไรเฮ้ย109ไปต่อครับผม ไปให้สุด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 ไปสุด ทำไมไม่ได้ไอวอลวะหมดแล้วครับเพชรกูหมดแล้วครับ <laughs> เพชรกูหมดแล้วครับ ก็จะมีรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นนี่เลยแพ็ค Hyper Stream นะ Stream อะไรสักอย่างเนี่ย นะครับผมเป็นชุดนี้เลยนะครับโอ้โหโคตรแรงนะครับในหูฟังเนี่ยก็จะมีแสงไฟฟ้าช็อตด้วยโอ้โหโคตรแจ่มนะครับแล้วก็จะมีดาบตัดด้วยนะครับนี่ดาบปลายตัดตัวนี้สีเขียวดำนะครับแล้วก็เป็น ice wall นี่เลยนะครับผม ice wall The Toy นั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นสีสันสวยงามแล้วมีกระเป๋ามีหลายอย่างมี ice wall ดำด้วยนะครับผมโอเคสำหรับกิจกรรมนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผมมา โอเคก็จะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนกิจกรรม FFCS นะก็มีอัปเดตมากมายเลยเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูเลยในส่วนนี้ก็จะเป็นการกดไลค์นะครับรายวันตอนนี้พี่เหลือ5อันนะครับยังไม่กดเลยขอเป็น กดแต่ทีมไทยแล้วกันนะครับนี่ EXP เอาไปเลยนะครับเอาให้หมดเลยนะครับนี่เรากดไปกล่องตัวนี้ก็คือถ้าเรา ใช้สิทธิ์รายวันไปแล้วนะครับถ้าครบ5ครบ10ครบ15เราก็กดรับตัวนี้ได้เลยนะของรางวัลก็จะมีบอกตามนี้เลยเห็นไหมข้างในนะครับผมข้างในบอกเยอะแยะเลยนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นเนี่ยพี่ก็อธิบายหมดแล้วนะครับน่าจะเข้าใจกันดีนะครับมาโอเคเดี๋ยวพี่พาอัปเดตกิจกรรมเซิร์ฟนอกกันดีกว่าว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างพี่บอกเลยมีแต่เด็ดๆเลยพี่บอกเลยนะครับคลิปนี้ดูให้จบนะเดี๋ยวไม่เข้าใจ กิจกรรมที่จะเข้าไทยเร็วนี้มีแต่เด็ดๆพี่บอกเลยเรามาดูกิจกรรมแรกกันเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นปืน P90 ที่จะเข้ามาใหม่นะครับสีทองกระบอกนี้เลยนะครับที่จะเข้ามาใหม่ในเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวมาชัดมาดูภาพนี้นะครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับสีทองนะครับโอ้โหใครๆก็ชอบสีทองพี่บอกเลย โคตรสวยอ่ะ นะครับผมก็จะเข้าไทยเร็วนี้แน่นอนนะครับรอติดตามได้เลยกดติดตามกดกระดิ่งพี่ไว้เลยเดี๋ยวพี่มารีวิวนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปนี่ครับผมเป็นกิจกรรมที่แบบว่า นักเตะระดับโลกเลยนะครับ ใครเป็นไม่ได้ CR7 นะครับ CR7 นั่นเองนะครับ <laughs> โรนัลโดนั่นเองนะครับผมก็จะน่าจะร่วมกับ Free Fire นะถ้าเท่าที่พี่ไปอ่านข้อมูลมานะครับจากต่างประเทศนะครับผมก็คือ เขาจะมาเป็นน่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ของ Free Fire นะครับเร็วๆนี้แน่นอนก็รอชมกันได้เลยนะครับในส่วนนักเตะระดับโลกนะครับผมนะ <laughs> นักเตะระดับโลกนะครับก็รอชมได้เลยเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยก็จะน่าจะอยู่ในส่วนชุดตัวนี้เลยนะครับเป็น EVO ตัวนี้เลยนะครับผมนะวันที่ 26 นะครับอันนี้ในเซิร์ฟนอกอยู่นะไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเข้าวันที่ 26 หรือเปล่านี่ก็รอกันอีกทีนึงนะครับเป็นชุดใครชอบแบบนี้เตรียมเพชรไว้ได้เลยหรือว่าใครอยากได้เพชรฟรีๆเนี่ยก็มาดูช่องพี่นะครับดูให้จบนะเพราะว่าไม่มีแจกเพชร ยับยับพี่บอกเลยว่าแจกยับช่องพี่อะ <laughs> น้องๆคงรู้กันดีนะครับแจกโชว์สลิปกันเลยนะครับผมนะโอเคนะครับเราดูที่ส่วนต่อไปเป็นตัว เป็นชุดที่มาใหม่นะครับนี่โคตร rare นะครับผมพี่บอกเลยโคตร rare นะครับอันนี้อยู่ในเซิร์ฟนอกอยู่นะครับก็จะน่าจะเป็นกล่องอะเนาะนี่เห็นไหมเขาบอกว่าฟอร์ม 20 เพชรนะครับมันน่าจะเริ่มต้นที่ 20 เพชรนั่นแหละนะครับเป็นชุดตัวนี้เลยโคตรเท่นะครับพี่บอกเลยเดี๋ยวพี่มารีวิวถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้แบบด่วนๆเลยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมเซิร์ฟนอกนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็ในส่วนกิจกรรม ffcs 2020 เนี่ยวันที่ 29 พี่บอกเลยโคตรเยอะนะครับของฟรีของแจกในวันที่ 29 โคตรเยอะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับผมในส่วนอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมนะ โอเคนะประมาณนี้เลย มีอะไรหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวพี่ลืมโค้ดเลยนะครับลืมโค้ดลืมโค้ดลืมโค้ดลืมแจกโค้ดเลยนะครับเป็นโค้ดแชร์เตอร์กันบล็อกนั่นเองนะครับใส่ได้ยกเซิร์ฟนะครับใส่ได้ ID ละ 1 ครั้งเท่านั้นเองนะครับเป็นโค้ด skin ปืน3วันและก็1วันนั่นเองนะไม่มีถาวรนะครับย้ำว่าไม่มีถาวรนะโอเคนี่เป็นโค้ดนี้เลยนะครับใส่ได้ยกเซิร์ฟเลยนะสำหรับใครยังไม่ใส่นะครับก็รีบใส่เลยหมดเขตวันอาทิตย์เที่ยงคืนนั่นเองนะครับอย่าลืมเอาไปใส่ด้วยนะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมใครอยากได้เพชรฟรีๆแบบนี้นะครับอยากอัปเดตอยากรู้ทันการอัปเดตของ Free Fire รวดเร็วแบบนี้กดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไว้ได้เลยแล้วก็ดูคลิปนี้จบนะครับเดี๋ยวพี่จะนำรายชื่อไปสุ่มแจกเพชรในคลิปหน้านั่นเองนะครับผมขอบคุณที่รับคลิปรับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ